ไข่เจียว แกงเผ็ดหมูเด้งจ้ะ ใส่หน่อไม้ดอง แล้วก็ข้าว อร่อยอร่อยจ้ะ เมนูง่ายๆวันนี้จ้า สวัสดีจ้า วันนี้อยู่ในห้องครัวเนาะ วันนี้จะพามาทำแกงเผ็ดลูกชิ้นหมูเด้งแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิหั่นเป็นเปียงเป็นเปียงครึ่งหนึ่งจ้ะ ก็ส่วนมากผักก็สิมีหยังแหน่ ก็มีหน่อไม้ดอง ที่จริงสิบ่ใส่ดอกแล้ว อันพ่อบ้านลาวสิกินบ่ได้ก็เลยใส่ แต่ว่าเฮาสิใส่พริกแกงไปไม่เยอะ แล้วก็เฮาก็สิใส่เห็ดแชมปิญองดอง แล้วก็หัวโคราบีเข้าไปด้วยจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิมาหั่นลูกชิ้นเนาะ ผ่าครึ่งผ่าครึ่งเอาจ้ะ ถ้าเป็นลูกเบ้อเร่อเบ้อเต๋อหลายมันก็ลูกมันใหญ่เกิน เพราะว่าเฮาบีบลูกใหญ่เกินไป ส่วนพริกแกง เฮาก็สิใส่พริกแกงไตของเฮาล่ะ ที่เฮาปั่นเอาไว้ ช่วงนี้ก็บ่ได้ปั่น เพราะว่าพริกแห้งเบิด บ่ได้ไปร้านอาเซียจ้ะ ว่าสิไปบัดใดก็บ่ได้ไปจักเทื่อ อันนี้ที่บีบเนี่ยมันเป็นสุดท้ายมันเหลือ เราก็บีบมันเบ้อเร่อเบ้อเต๋อไปเลย เป็นแกงเผ็ดแบบง่ายๆจ้ะ ตามผักที่มี ถ้าตามปกตินะ ถ้ากินเองก็สิใส่แต่หน่อไม้ดอง บ่ใส่ผักเสริมเข้าไป ฝรั่งเขากินนำบ่ได้ดอก เขาก็เลยต้องเอาพริกแกงใส่หน่อยๆก็พอ ส่วนเฮาสิกินนะ ถ้ามันเผ็ดบ่พอ เฮาก็ละลายพริกผงพริกป่นของเฮานั่นแหละจ้ะ กินแกล้มเข้าไป ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็จะมาเริ่มแกงเลยจ้ะ ตอนนี้เฮาก็เคี่ยวพริกแกงเผ็ดนะ พริกแกงใต้ แต่ว่าเราอยากจะใส่พริกแกงเขียวหวานผสมเข้าไปจักหน่อยนะจ้ะ จักหน่อยเดี๋ยวจะเอาช้อนหนึ่งเลย นี่จ้ะ เป็นพริกแกงเขียวหวานแบบสำเร็จ กะทินี่คั้นเองเด้อจ้ะ เราก็จะเคี่ยวจนว่ากะทิมันหอมนั่นแหละจ้ะ เพราะว่าต้องใส่พริกแกงเขียวหวานไป เพราะหยัง เพราะว่าพริกที่เขาปั่นพริกแกงใต้น่ะมันเผ็ด <laughs> เอา บอกว่าให้เก็บมาเยอะๆ โอ้ยเนาะ
Nee, ist nicht da. Das ist alles abgenommen.
ว่าจะมันขี้คร้านเนาะ บอกให้เก็บมาเยอะๆ กว่านี้หน่อย
Boah, ไม่ขี้คร้าน
ก็ขอโทษนะจ้า ก็มีเสียงหายให้พ่อบ้านใส่ เราไปเก็บไอ้กะเพราฝรั่งมา ของเต็มสวนก็เก็บมาสองสามยอด แล้วก็สิเคี่ยวมันต่อ จนว่ามันแตกมันหอมนั่นแหละจ้ะ เขาตั้งสิเริ่มแกง คิดว่าได้ที่แล้วจ้ะ พริกเผ็ดทางใต้แล้วก็ผสมกับพริกแกงเขียวหวาน แล้วก็กะทิก็แตกมันดีแล้ว เขาก็สิเอาหน่อไม้ส้มเนาะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปก่อน อันนี้สิเป็นหางกะทิเด้อจ้ะ ใส่เข้าไปเลย ส่วนลูกชิ้นนะเนาะ เราจะใส่ทีหลัง หัวโคราบีกะแชมปิญอง เฮาก็สิใส่ไปเลยจ้ะ ใส่เข้าไปเลย เครื่องปรุงรสก็ค่อยมาปรุงเอาทีหลัง ให้หน่อไม้ส้มมันสุก แล้วก็หัวผักกาดหรือว่าหัวโคราบีเนาะ ให้มันนิ่ม เราถึงจะมาปรุงรส เพราะงั้นเราก็จะเอาลูกชิ้นใส่ละ ถึงจะปรุงรสจ้ะ เพราะว่าลูกชิ้นของเฮาน่ะมันมีรสออกเค็มจักหน่อย เฮาสิปรุงตอนนี้บ่ได้ เดี๋ยวมันสิเพี้ยนไปหมดอาหาร มันเพี้ยนเพราะหยัง เดี๋ยวมันสิเค็ม ตอนนี้สิเอาลูกชิ้นลงนะจ้า ชิ้นหมูเด้ง ไป ทันใจ แกงเผ็ดลูกชิ้นหมูเด้ง ตอนนี้เฮาสิมาปรุงรสเด้อจ้า เอาน้ำตาลเนาะ 1 ช้อนไปเลย แล้วก็อายิโนโมโตะเข้าไป เป็นใบกะเพราฝรั่งจ้ะ ใส่เข้าไป
So, was alle umrühren.
ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะ ตอนนี้เมนูต่อไป เพราะว่าแกงนี่มันเผ็ดเกินไป เราก็จะทำไข่เจียวให้พ่อบ้านนำจ้ะ ส่วนไข่เจียวนะจ้า เราจะไม่ทอดกับน้ำมัน เราจะใช้เนยจ้ะ โอเค นั่นฝามัน โอเคจ้ะ ตอนนี้ไข่เจียวของเราก็เรียบร้อยแล้ว สวยงาม นี่จ้ะ กับข้าวมื้อนี้เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า ไข่เจียว แล้วก็แกงเผ็ดหน่อไม้ดอง ลูกชิ้นหมูเด้งจ้ะ ตามที่เฮาอยากสิเฮ็ดนั่นแหละจ้ะ ก็อร่อย ย่านพ่อบ้านเพิ่นมันสิเผ็ดหลาย เฮาก็เลยเจียวไข่ รับรองอร่อยจ้า